ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive คลิปนี้มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับพี่เอก HEARTROCKER ที่จะมีโอกาสเข้านิวรณ์หรือเข้ามาในเกม Home Sweet Home Survive โดยล่าสุดนั้นพี่เอก HEARTROCKER ได้มีการอ่านจดหมายแล้ว หลังจากที่เบลนั้นได้มาที่ห้อง HEARTROCKER แล้วทิ้งจดหมายไว้ให้พี่เอกเป็นจดหมายเชิญเข้านิวรณ์ เมื่ออยู่ดีๆ ห้องของพี่เอก HEARTROCKER ก็ร้อนขึ้นมา และมีกระดาษอะไรก็ไม่รู้หล่นอยู่กลางห้อง ซึ่งก็น่าจะเป็นกระดาษที่อยู่ในจดหมายนั่นแหละ แต่ที่ห้องอยู่ดีๆก็ร้อนขึ้นมา อาจจะเป็นผลมาจากจดหมายหรือเปล่า สภาพห้องนั้นเห็นได้ว่าเป็นสีแดงเลยทีเดียว พี่เอกก็หยิบกระดาษนั้นขึ้นมาดู เพราะเหมือนก็เกิดความร้อนจนมีควันไฟและประกายไฟ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร โดยข้อมูลข้างในนั้นได้เขียนไว้ถึงพี่เอก ตรงชื่อจะเป็นชื่อของพี่เอกที่ใช้ในเกม และเบลได้เขียนจดหมายนี้ขึ้นมาให้กับพี่เอก โดยเชิญชวนให้พี่เอกนั้นเข้ามาในนิวรณ์ หรือว่าถ้าพี่เอก HEARTROCKER เข้ามาในนิวรณ์จะได้เห็นเบลนั้นอยู่กับพี่เอก HEARTROCKER อยู่บ่อยๆ เพราะว่าเบลนั้นเหมือนจะใกล้ชิดกับพี่เอกที่สุดแล้ว น่าจะเป็นเบลนี่แหละที่จะคอยติดต่อพี่เอกอยู่เป็นประจำ และจะมีความเกี่ยวข้องกันในเรื่อง Home Sweet Home Survive เพราะว่าเบลตอนนี้เหมือนจะแอบรักพี่เอก HEARTROCKER อยู่ ถ้าพูดถึงพี่เอกเบลจะมีความเขินและประหม่าขึ้นมาทันที ต่อมาจะเป็นแผนที่บอกทางอะไรบางอย่าง เหมือนจะนำทางไปจุดหนึ่ง โดยจุดแรกจะเป็นบ้านของ HEARTROCKER เมื่อออกจากบ้านพี่เอกมาเรื่อยๆ จะเจอกับสะพานพุทธ ซึ่งเป็นสถานที่ของเหตุการณ์เดียวกันที่รถเมล์เกิดอุบัติเหตุตกสะพาน พอเบลนั้นได้ตัดหน้ารถเมล์จนเสียหลัก และยังไม่แน่ใจว่าติมอยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์นี้หรือไม่ เพราะติมนั้นช่วงนี้มีพิรุธหลายอย่างมากมาย ตรงนี้จะเป็นจุดแรกของแผนที่ที่จะนำทางให้มาเจอ บางทีเมื่อพี่เอกผ่านมาอาจจะได้เห็นร่องรอยของรถเมล์ที่ตกสะพานไปก็ได้ เมื่อตามทางต่อไป ระหว่างทางจะมีโค้งหนึ่งที่ก่อนจะถึงจุดหมายปลายทาง ได้บอกไว้ว่าระวังสุนัข จุดนี้มีข้อสงสัยว่าทำไมต้องเขียนว่าระวังสุนัขด้วย ถ้าพูดถึงตรงนี้จะเป็นเหมือนกับในประวัติซีบิงในตอนที่เธอนั้นกำลังถูกฝูงสุนัขดุร้ายเข้ามาทำร้ายเธอ แต่รอดมาได้เพราะแม่ของเธอนั้นได้ช่วยไว้ทัน ไม่แน่ใจว่าเป็นจุดเดียวกันหรือเปล่า กับเส้นทางที่พี่เอกนั้นต้องเดินทางผ่านมาเจอ มีความเป็นไปได้ว่าพี่เอกจะเจอฝูงสุนัขดุร้ายฝูงนี้เหมือนซีบิง และจุดหมายปลายทางก็คือนิวรณ์นั่นเอง จุดนี้จุดที่น่าจะเป็นที่เข้าไปในโลกแห่งนิวรณ์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจุดนี้มันเป็นยังไง อาจจะเป็นสถานที่หนึ่งหรือเปล่า แต่คิดว่าเบลน่าจะใช้จุดนี้ในการเดินทางเข้าออกโลกนิวรณ์ไม่แน่ว่าติมใช้จุดนี้เหมือนกัน และจุดนี้จะเป็นจุดหมายปลายทางที่พี่เอกนั้นเข้ามาในนิวรณ์นั่นเอง ระหว่างทางเรียกได้ว่าพี่เอก HEARTROCKER ต้องเดินผ่านสองจุดก่อนที่จะมาถึงที่สุดท้าย ส่วนด้านล่างของจดหมายจะมีการเขียนไว้ว่าเบล ได้เชิญคุณเข้าร่วมนิวรณ์ ถัดมาจุดนี้อยู่ที่พี่เอกแล้วว่าจะเลือกหัวข้อไหน และมีที่ให้เซ็นลายเซ็นด้านล่าง ถ้าพี่เอก HEARTROCKER เข้ามาในนิวรณ์แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป คาดว่าเบลนั้นได้เชิญพี่เอก หลังจากนี้น่าจะได้เห็นเบลนั้น มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่เอกมากกว่านี้แน่นอน และพี่เอกมีโอกาสสูงที่น่าจะได้อยู่ฝั่ง Specter หรือฝั่งผีมากกว่า เรียกได้ว่าเบลมีเหตุการณ์ในเรื่องมาอยู่กับพี่เอกอยู่บ่อยๆ เพราะในตอนนี้เบลเหมือนจะคอยมาหาพี่เอกและพูดถึงอยู่บ่อยครั้ง หรือก็คือแอบรักนั่นเอง แต่ไม่แน่ใจว่าพี่เอกจะหันมาสนใจเบลหรือเปล่า ต้องรอดูสถานการณ์แล้วว่าพี่เอกจะเอาไงต่อไปจะเข้านิวรณ์หรือไม่ และในเรื่องจะเป็นยังไง ถ้าเข้ามาแล้วมีการเชื่อมโยงกับตัวละครไหนบ้าง น่าจะมีการเปิดเผยปมต่างๆให้เราได้รู้กันในเกม Home Sweet Home Survive เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ